คำที่อยากพูดออกจากหัวใจ อาจนั้นอยู่ภายใต้ความฝันนี่นะอย่าปล่อยให้คลาดสายตาเอาละต่อจากนี้ไป
ฮิบิยะคุงไปเที่ยวกันเถอะ
อะไรเนี่ย
ไม่ว่ายังไงก็คงจะไม่มีทางแต่เธอยังพูดได้ไปนะที่เศร้าซึมไม่เป็นไรฉันก็ยังอยู่แค่นี้มันไม่ทำให้เธอร่าเริง
มาพยายามกันนะ
เพราะงั้นก็ต้องช่วยทำตัวให้สนุกขึ้นกว่าเดิมอย่ารอให้ความมืดมนเข้ามาอีกที่มันไม่ได้ยินเสียงของคำตอบจะพาเธอไปด้วยกัน
สมมุติได้สิ
อาทิตย์ทอแสงไม่น่า
รับอะไรดีคะเอาอันนี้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 
เป็น
ค่ะทานเลยจ้ะ
ไปแล้วไป
นั้นที่คลอด้วยน้ำตา
ไอ้คนอ่อนแออย่างผมนี่มันคนแบบผมเนี่ยมันน่าสมเพชจริง
ฉันก็จะยังเชื่อมั่นในเธอเพราะเป็นเธอลองเธอเดินขึ้นไปให้สุดตาหากว่าเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นมาจะบอกขอและเป็นพลังให้เธอได้ไป เธอคิดจะยอมแพ้ให้วันวานอย่าได้กลัววันไหวเรื่องใดเอ่ยทีทำไมไม่ลอง
ไปด้วยกันเถอะ
คนตัวเธอนั้นฉันจะทำแพ้และมันให้ดู
ขอโทษนะ
คิดหาวิธีก็ไม่อาจที่จะรู้เมื่อเธอเริ่มทำหน้าตาเศร้าซึมอีกเอาแต่ถอนหายใจตลอดไม่พูดจาถ้ายังไปต่อไปไม่ดีแน่เดี๋ยวความรู้สึกที่จะต้องพยายามก็พามาไล่ไปกับเมื่อวานรอถึงแม้จะโดนฉันบังคับไปแต่ยังคง
ไปที่อื่นกันดีกว่านะ
อาทิตย์ทอแสงไม่น่าเรียกความสุขในวันที่แสงสุดท้ายของวันกำลังจะลาไปและในตอนนั้นความเศร้าเริ่มครอบคลุมและหยดน้ำตาในความเงียบงัน นั้นไหลออกมาก่อนจนไป โลกแห่งความโหดร้ายที่พวกเขาได้พบเจออยู่ท่ามกลางคิ้วคมแดงความแรงแค่เพียงขอให้ได้พบเจอมันเก่าความพูดที่ระรานหัวใจเด็กน้อยที่ทรมานถึงแม้คำปลอบใจของฉันจะส่งเข้าไปให้ถึงใจเธอไม่ได้แต่ก็จะเป็นกำลังให้อยากอยู่ข้างๆตัวเธอคอยช่วยและเธอ
ได้โปรด
ยังเชื่อใจว่าเธอต้องทำได้ลองตะโกนให้ไกลให้สุดเสียงที่คิดว่าไม่มีทางนั้นไม่จริงแต่เธอต้องการพบเจอจะต้องได้ในสักวันสูดหายใจเข้าไปพร้อมความกล้าเด็กที่พลาดอย่างเธอกำลังยืนมองตะโกนกับดวงใจไม่
ผมจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาด
มานึกอีกทีถ้าคิ
ดว่าเธอก็เท่เหมือนกันนี่นา
หืม
นี่แน่
ทำอะไรเนี่ยยายป้าปล่อยนะ
นี่แน่นี่แน่นี่แน่ ว้าวพระจันทร์สวยจัง ไปกันเลย